สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้พาทุกคนมากินของหายาก <laughs> ปีละครั้งถึงจะได้กิน กินปีละครั้ง นี่ จั๊กจั่น ตัวอ่อนจั๊กจั่นนะคะทุกคน หลังจากที่เราไปหากันมา เหนื่อยมาก คุ้มค่าเหนื่อย เพราะว่ามันอร่อย มันจะมันๆ อันนี้คือเขายังไม่ทันได้ถอดเงาะนะคะทุกคน อันนี้ถอดแล้ว อื้อหือ อืม ปีละครั้งของดีมีน้อย อืม คนที่เคยกินก็จะรู้ว่ารสชาติมันอร่อยขนาดไหน ส่วนคนที่ยังไม่เคยกินก็จะบอกว่า รสชาติมันเหมือน อืม เหมือนกินตัวต่อตัวผึ้ง มันจะมันๆหอมๆอย่างนั้นแหละค่ะทุกคน ทอดกรอบๆแล้วก็คลุกรสดี อืม คุ้มค่าเหนื่อย ปีละครั้ง เขาจะขึ้นมาจากดินปีละครั้งนะทุกคน ขึ้นมาก็จะเป็นตัวนี้ มาเกาะอยู่ตามต้นไม้ แล้วเขาก็จะลอกคราบ ลอกคราบก็ที่ถ่ายคลิปให้ดูนั่นแหละค่ะทุกคน ลอกคราบตอนกลางคืน อืม มันหอม กับแกล้มก็ได้กับข้าวก็ดี แซ่บ <coughs> บางคนก็กลัวนะไม่กล้ากิน ตัวละสองบาทนะเนี่ย ถ้าตัวที่มันร้องได้ ที่มันร้องจี๊ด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 ได้ ตัวที่ปีกแข็งๆตัวละหนึ่งบาท ถ้าตัวอ่อนแบบนี้ตัวละสองบาท อื้อหือ แซ่บ